มาเจอคนสวยอีก
ค่ะ
ตอนนี้หนูเป็นยังไงในเรื่องมันดูทอมไม่ใช่เหรอ
เออ
<laughs> ใช่ค่ะ
ทำไมตัวจริงเขาดูแบบหวานหวานลูก
อันนั้นในเรื่องแม่อันนั้นคือแต่งตัวเป็นแบบทอมทอม
เหรอ
boy ๆหน่อย แต่ตัวจริงไม่ใช่แบบนั้นค่ะ
อืม
ราคาแล้วหนูชอบทานอะไรคะ
เออ
แม่
คนก็จะได้มากินตาม
เออเอาจริงๆญดาเป็นสายกินอยู่แล้วไหม
ค่ะ เป็นสายกินค่ะ หนูชอบกินขนมค่ะแม่
อ๋อเหรอ
ชอบกินขนมแบบเป็นพวกขนมแบบอบอะไรอย่างเงี้ยแบบบราวนี่เบเกอรี่อะไรอย่างงี้ชอบ
ในนี้ก็มีแต่แม่ชอบกินพวกขนมโบราณนะคะขนมบงขนมเบื้องขนมไทยโบราณอันนี้ก็มีครบ
ค่ะ ในนี้ก็มี อืม
Everything Jingle Bell ทั้งแบบน้ำแบบถาดแบบอบแบบทุกสิ่งค่ะ
โอ้ยเรียกว่ารู้อายุเลยนะ
<laughs>
ปกติเราเดินช็อปตลาดไหมอะดา
เออ เอาจริง
เดินค่ะหนูเดินค่ะ ปกติแถวบ้านก็เดินนะคะ ไปเดินตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูเหรอ
หนู
ตลาดไหนอะลูกแม่จะได้ไปดัก
<laughs>
อ๋อหนูเดินจ่ายตลาดเองทำอาหารเองเหรอคะ
คุณแม่ทำค่ะแต่ว่าหนูไปเดินเป็น
อ๋อไปเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อน
เพื่อนใช
เด็กหิ้วข่อง
ค่ะใช่ค่ะเป็นลูกมือ
เออ แล้วเรา รู้สึกไงบ้างที่แบบว่าที่งานนี้คือมาทีเดียวครบมีทั้งของคาวของหวานครบถ้วนเลย
โอ้โหคือมันจะหาโอกาสแบบนี้แบบยากมากนะคะอาหารคือมีมากกว่าเป็น1,000เมนูเลยใช่ไหมคะแม่คือมันเยอะมากของคาวของ
อ๋อใช่
อุ้ย
หวานอะไรอย่างเงี้ยใครชอบกินนี่คือต้องมางานนี้เลย
ญดาระวังมันจะกินหนูแล้วลูก
ค่ะแม่ พี่ก้องเหรอพี่ก้อง
นี่ไม่มาเจ้าของตลาด
ไม่มาเหรอ
เมื่อกี้ตกใจเลยหันไปมันจะง้างกัดคอลูกอยู่โอ้พี่ก้อง
อ๋อ ค่ะแม่ <laughs>
เออ
ก็จัดมาอย่างเงี้ยต้องโอ้เป็นปีแล้วเพราะฉะนั้นร้านที่คัดมานะคะเดี๋ยวสื่อมวลชนจะได้ทานของอร่อยซึ่งเมื่อกี้พี่ท็อปช็อปทุกร้านเลยเอามาฝากทุกคนแล้วเอาของเด็ดๆที่เป็นลายเส้นของแต่ละร้านไม่ให้เสียหน้าเสียตาค่ะลูก
เออเรียกว่าคัดสรรมาเลยตลาดนี้
ใช่ค่ะอย่าว่าพี่คัดเลยพี่ก้องเขาคัด
อ่าต้องยอมนะกูรูด้านกินอยู่แล้วนะ
ใช่ แต่พี่แค่เดิน test ชิมแล้วก็เข้าตามากอร่อยมากเข้าตาเข้าปาก
เออไอ้เมื่อกี้แม่ช็อปเยอะมาก
แม่ช็อปทุกร้านนะคะแล้วทุกร้านเนี่ยต้องบอกว่าแบบ คือบางร้านเนี่ยมากับเราตั้งแต่ครั้งแรกเมื่อเป็นปีๆมาแล้ว
โอ
อ่า
แล้วยังยืนหยัดยืนยงกว่า10กว่าร้านขึ้นไปอ่ะที่อยู่กับเรามาโดยตลอดนะ
้
อืม
คะของเขาอร่อยจริงๆ
ญดาใครเห็นของกินแล้วเรากลัวอ้วนไหมครับวันนี้
ค่ะ ไม่กลัวค่ะเดี๋ยวปีหน้าหนูมาตั้งร้านแล้วเหมือนกัน
อ่า
เอ อ
ไม่จริงนะหนูจะทำอะไรขาย
หนูก็ต้องเป็นขนมจุ๊บจิ๊บเบเกอรี่ขนมไม่อ้วนอะไรอย่างงี้ไหมแม่
แต่ร้านที่นี่นะคะลิ้นติดโปรแฟร์คนต่อคิวกันซื้อนะลูกแต่ถ้าลูกมาตั้งเขาจะมาต่อคิวกันถ่ายรูปหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ ก็ไม่ติดค่ะเออ
ไม่ติดนะ
จะต้องซื้อด้วย
ไม่ติดเลยต้องซื้อด้วย
อ่ะอย่างที่นี่จัดวันไหนถึงวันไหนครับพี่ก้อง
เออ
<laughs> พี่ก้องอยู่นี่
เห็นหน้า
พี่ก้องอยู่นี่ค่ะ
ปิยะน้องก็ถาม
อ่ะพี่ยะตอบหน่อย
พี่ก้อง บอก จัดนะคะวันที่25พฤษภาคมไปจนถึงวันที่
หนึ่ง
1เอ้ยไม่ใช่พี่พูดผิดเอาใหม่นะลูก
25 เมษาแม่
ตัด
เมษาห้าสี่สาม
งงเดือน
อ่ะ
ก้องปิยะฝากมาบอกว่าจัดตั้งแต่25เมษายนจนถึงวันที่1พฤษภาคม
ครับ
วันแรงงานนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทำงานทำการก็มาช็อปกันที่นี่เลย
แม่เขาทำงานทำการอยู่
วัน
วันหยุด
แรงงาน
อ๋อ
วันแรงงาน
วันหยุด
อ๋อวันที่หนึ่งอ๋อ
เนี่ยเด็กมันไม่เข้า ใจอ่ะพวกเราใช้แรงงานด้วยกันเราเข้าใจกัน
เออทาง
วันที่ 1นี่โดน2-3แรงเลยนะลูก
แล้วแม่
จัดที่ไหนครับจัดที่ไหนครับแม่
เออ
ที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ค่ะ ไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ไลฟ์สโตร์ค่ะ
สาขา
บางกะปิ
บางกะปิ
ริมฝีปากติดเหงือกเลยสาขาบางกะปินะคะเดอะมอลล์บางกะปิของเรานั่นเองค่ะมากันเยอะๆเลยนะคะ
เออ
เดินทางตอนนี้สะดวกมากๆที่จอดรถโอ้โหกว่าพันคัน
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
แม่เข้ามาปุ๊บ จิ้มหัวมาจอดเลยตั้งแต่ห้างเปิดยันห้างปิดช็อปกันให้แบบคว่ำไปข้างหนึ่ง
เออ เรียกว่าวันนี้ใครเลิกงานมาได้เลย
ใช่มาเลยค่ะแหมมันจะต้องไปรอวันถึงที่1ทำไมนี่25มาได้เลยยาวๆเลย มีให้อร่อยกันยาวๆของอามีนะบางร้านถ้าคุณมาช้าของหมด
เออ
ใช่เพราะว่าคนเขาต่อแถวซื้อกินกันนะคะ
โอ้เคยเจอมาเยอะ ขนาดว่านางมีประสบการณ์นะบางร้านน่ะนางก็เคยทำมาขายแล้วก็แบบหมดนางก็ยังทำมาอีกไม่ใช่ทำน้อยนางบอกว่ากำลังนางทำไม่ไหวคนกำลัง
เออ
อ๋อทำได้เท่านี
ซื้อเยอะ อร่อยไม่
้
เออ
ว่าจะเป็น กุยช่ายนะแล้วไอ้กระบอกกระบอกอะลูก
ข้าวหลาม
ข้าวหลามอะมันโขกทั้งวันเลยอะ
เออเรียกว่าเตรียมเงินและเตรียมท้องมาอย่างเดียว
ใช่ใช่ค่ะมาเลยแล้วก็ของราคาไม่แพงแม่ค้าใจดีซื้อไปแถมไปซื้อไปลดไปมีความสุขค่ะ
ครับ
เออเอาเป็นยังไงบ้างงานนี้ทั้งช็อปแล้วยังแถมของแถมเต็มไปหมด
ก็เรียกว่าเต็มอิ่ม คืออิ่มอกอิ่มใจด้วยนะคะ เพราะว่าได้ของกินไปด้วยที่เราตั้งใจอยากจะกินอยู่แล้ว แล้วยังมีของแถมไปอีก แล้วแม่ค้าทุกคนคือน่ารักมาก friendly คุยเก่ง คือใครว่างก็คือมาคุยเล่นกับแม่ค้าได้ค่ะ
ไม่แล้วพี่ชอบมากคือปกติเราเข้าห้างเราจะต่อราคาอะไรในห้างไม่ได้แต่ถ้ามาที่งานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะคุณต่อราคาแม่ค้าเล่นได้สนุกมากค่ะ <laughs> ขอเขาแถมบ้างอะไรมั่งนะคะมันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรได้บรรยากาศการช้อปปิ้งในตลาดแบบปกติวิถีไทยของเราแต่มายกไว้ที่ห้างนะคะเพราะฉะนั้นลิ้นติดโปรแฟร์ของเราอิ่มหนำสำราญทุกคนแน่นอน
เป็นสี อ่า
ใช่ มากันเยอะๆนะคะ
ค่ะ
อ่าขอบ